เฮ้ยเจ๊แป้งเจ๊แป้ง
เย้
ฮะว่าไง
รถเรามีกรรไกรไหมอะ
เอาไปทำอะไรอะ
ทำไมหรอ
อยากตัดผมหน้าม้าพี่แจงจังเลยมันมองไม่เห็นทางแล้วเนี่ยมันปิด
ทำไมครับ <laughs>
เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับผมหน้าม้าฉันได้เปล่าเวลาแบบฉันมองไม่เห็นฉันก็ทำอย่างเงี้ย
ตาเนี่ย เออมันสะบัด
เดี๋ยว เดี๋ยวเล่มผมให้ยืนนิ่งๆนะ
เล็มให้พี่แจงหน่อยพี่
ไม่
โอ้โหเล็งที่เลเซอร์
พี่อันนี้มันแบบใหม่นี่
โอ้
โอ้โห
ดูเหมือนว่าจะเป็นวัดร้างในประเทศญี่ปุ่นนะเนี่ย
ใช่
ญี่ปุ่นเหรอญี่ปุ่น
เหมือนสุสานญี่ปุ่นเลยอะ
เออแต่ว่าที่นี่เนี่ยมันมีต้นไผ่เยอะมากๆเลยอะฉันว่ามันจะหลอนมากเลยถ้าเกิดว่าเราเดินไปที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วเกิดว่ามีต้นไผ่มันพลิ้วสวายแล้วมัน อย่างเงี้ย
โหหมอลำหมอลำ
อย่าพูดดิกลัว
ฮะหมอลำยังไง อ๋อเครื่องจับของ
เทอร์โมมิเตอร์เทอร์โมมิเตอร์แจงถือเครื่องจับของมาแล้วก็ไม้กางเขนแล้วก็กล้องถ่ายรูปแบบยิงแฟลชมา
ได้ปะเราจะเริ่มการหาของต้องสาปนะคะผม
โอ้โฮ
เอ้ยไม่มีใครเอากล้องไอ้นั่นมาเหรอ
ฉันเอามากล้องเขียวกล้องเขียว
กล้องวิดีโอโอเค
โอ้ยบรรยากาศแบบหลอนมากอะ
อืม
นี่ถ้าเจอวิญญาณแล้วก็ฝากขอหวยด้วยนะ
วังเวงอ่ะ
มันคงให้หรอกพี่
หืม
มันจะให้จริงเหรอ
อุ๊ย
ก่อนอื่นเราต้องหาก่อนว่าสถานที่จุดเกิดของมันน่ะอยู่ที่ไหน ขอร้องละ
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เฮ้ยเสียงมัน
เฮ้ยมันวูวาววูวาวเหมือนโรงอาหาร
พี่
แบบวู้
ดูให้หน่อยตรงนี้มันมีสัญญาณอะมันเหมือนมีของต้องสาปอยู่แถวเนี้ยแต่แจงไม่รู้ว่าอะไรอะ
อย่างเงี้ย อ๋อมีหมอนเจ้าอาวาสอยู่ปัง
หมอนขุย
เออเสียงผีมันมากระซิบที่ข้างหูฉันว่า
แจงถือเองแจงถือเอง
หนูไม่ได้ยินเสียงหวึงแต่หนูได้ยินเหมือนเสียงเด็กร้องเพลง
ใช่ใช่เหมือนกันเหมือนกัน
ได้ยินเหมือนเสียงเด็กร้องเพลงเหมือนกัน
แสดงว่ามันเป็นเสียงแบบ Voice in the House เหรอใช่ไหม
อาจจะใช่นะ
น่าจะ
เอ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้ย
ตัวอะไรอะ
ผีซาดาโกะผีซาดาโกะโอ้
ซาดาโกะ
มัน งึกๆเลย
my god นี่มันเป็นผีญี่ปุ่นอย่างแท้จริง
เฮ้ยเร็วมากเร็วมาก
มันไหลโอ้มันไหลเร็วมาก
เลย
โอ้โหเร็วมาก
มันจะไปตี
ทำไงอะ
มันกลัวกางเขนไหม
ระฆังเหรอน่ะ
เหมือนจะไม่กลัวเหมือนไม่กลัวเลย
อุ้ย เฮ้ยมันยืนอยู่ตรงระฆังอะโอ้โหสั่นสั่นมากเลยมันเต้นอยู่
ให้หนูให้เอามันออกไปก่อนไหมมันน่ากลัวมากจริงๆอะ
อุ๊ย มันยืนบนระฆังด้วยอะพี่
โอ้โห
นี่มันไม่เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
ดึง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 
ไอ้ผีตัวนี้
ใช่
มันเป็นผีบาป
ดึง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 
ไม่ยอมเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
จังใดก็บ่รู้
เดี๋ยวก่อนทุกคนหันมาดูพี่ไมค์
โอ้ รักเอาไปทำไมอะรัก
ไม่ยอมเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
ไว้แบบนี้ได้นะพี่
อ๋อพี่ไม้เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่
เคารพจะเอาไปเคารพที่บ้าน
<chuckles>
<laughs>
พี่เหมือนตัวนี้จะไม่กลัวเลยนะไม้กางเขนอะ
ฉันจะเริ่มหา ไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัวเพราะว่ามันวิ่งตัดไปเลยพี่
ใช่เหรอ
แต่มันตัวมันเล็กๆนะเหมือนผีเด็กหรือเปล่า
แต่เราก็ยังไม่ชัวร์ไง มันอาจจะวิ่งตัดเพราะว่ามันอาจจะอยากเต้น
มันอยู่นี่มันอยู่นี่เจ๊แป้ง มันอยู่นี่
ไหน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 
อยู่นี่มันอยู่ในป่าไผ่มันไม่กลัว
อุ้ยมันปาของปัง
มันไม่กลัว
สวยแล้ว
ผมว่า
เฮ้ย
พ่อแม่ไว้ตรงกลางอ่ะ
พี่ตรงนี้มันมีของต้องสาปอีกแล้วอะใครถือกล้องเขียวมาดูให้หน่อยดิ
ชี้แจงหลังพี่แจง
จุ๊บแจงข้างหลังจุ๊บแจง มาที่ซาดาโกะ
มันไม่กลัวไม้กางเขนมันไม่กลัวไม้กางเขนมันไม่กลัไม้กางเขน
อุ้ยสวยแล้ว ไม้กางเขนเราใช้การไม่ได้แล้วอะตอนเนี้ย
ดีนะหนูถือกล้องมา
โอ้ยปางขอบคุณมากพี่เกือบตายแล้วอะ
ฉันก็ถือมาเหมือนกัน อุ้ย
หมอนอันนี้ใช่ไหมเนี่ยที่ต้องสาบอะ
หายใจหายคอก่อนไม่ใช่
ไม่ใช่ มันมีอีก
มันมีข้างใน
ว่าแล้วเชียวมันดูไม่ขุยเลย
เอาไอ้นี่ไปเอาพระแม่ไปด้วยเอาพระแม่ไปด้วย
มา นี่เราจะเข้าไปดูของข้างในกันครับ
หลวงพ่อมาหลวงพ่อ
โอ้
มันพยายามจะฆ่าพวกเราทางอ้อม
เนี่ยมันอยู่แถวเนี้ยดูให้หน่อยใครมีกล้องเขียวดูให้หน่อย
ฉันเอง อยู่แถวๆนี้ใช่ไหม
ใช่แถวนี้เลยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้เนี่ยใช่เลยเนี่ย
มันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอกมันจะเข้ามาหาเราแล้ว
ละแวกนี้ไม่มีของเลยจุ๊บแจง
มีอ่ะพี่เนี่ยมันสั่นอยู่ตรงเนี้ย
ตรงไหน
อืม
เนี่ยข้างบนเนี้ยมีปะ
ข้างบนนี้มีกระถางธูปหนึ่งตรงนี้ครับตรงนี้พี่ยืนอยู่
ถ่ายเลยปัง
ไหนอะไหนอะหนูมองไม่เห็นเจ๊แป้งอะ
นี่ เห็นไหม
อ๋อโอเค
เจ๊อยู่นี่นี่ตรงนี้ตรงไฟ
โอเคได้ละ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  ว้าว
ว้าวกระถางธูป
พี่เอาพระแม่มาด้วย
ที่มาตั้งแต่สมัยยุคสงครามโลก
แม่อยู่ไหน
พระแม่มาแล้วพระแม่มาแล้ว
อันนี้เรายังไม่เจอจุดเกิดมันใช่ไหมครับ
ลองดู ยังเฮ้ย
ยังครับผม
อุ้ยตรงไหนโอ้โหขาวจั๊วเลย
มันยืนร้องไห้อยู่แถวๆนี้
เฮ้ย
มันเป็นไรน่ะ
โอ้โหมันขาวสว่างมากเลยอะ
โอ้โห
ยืนกับหลวงพ่อหินด้วยอ่ะ
ยิ่งกับแสงไฟซีนอน
ใช้อะไรซักเสื้อ
โอโม่
นี่เนี่ย
ขอเข้าไปหาข้างในก่อนมีของอีกเปล่า
พี่ไม้มา เราต้องไปหาแถวๆต้นไม้อ่ะฉันว่า
ไป เฮ้ยจะไปข้างหลังโอ้
พี่รอด้วย
อะไร
ยมันเดินผ่านดูดิโอ้โหเรืองแสงมาเชียว อย่าไปกลัว
เอาพระแม่มาด้วยนะพระแม่
อืม ผมว่าผมมีอยู่ 3ตัว
เอามา
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพระแม่ต้องอยู่กับเราตลอดไป
โอ้ยมันวิ่งมาหาหนู
ไหนอะวางแล้ววางแล้ววางแล้ว
เฮ้ย EMF
โอ้โ
อืม
5
ห
โอ้
ห้าเหรอ
ห้าเลยเหรอไง
5เลย5เลย5เลย
น่ากลัวนะนะเมื่อกี้มันวิ่งมา
ยังดูมาตรงไฟมาตรงไฟมาตรงไฟ เฮ้ยมีของตรงนี้มีของพี่
ตรงนี้ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับจุดเกิดของมันคือที่นี่
โอ้โห
ตรงนี้เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเจ๋ง
ตรงนี้เลย
มีไหมมีดาวไหมดิวมีดาวไหม
เจ๋งแจ๋วครับ
โอ้มันมาแล้วพี่
ว้าย
เอายังไงพระแม่อยู่ไหน
ไหนครับ วางครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้โหโอ้โหโอ้โหห้าจริง
EMF
อย่ามาตรง
ห้าจริง
5 EMF 5โอ้โหดูมันยืนมองเราดิ
นี้ตรงนี้ก็มี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหน่ากลัวมาก
หนีเลยฮะ
แหมจับของไม่ได้เลยนะ
อืม
ห่วงมากอะ
ปางอุณหภูมิเท่าไหร่ปาง
14ฮะ error ครับ error
เออร์ศูนย์เหรอ
0 error 0
error ศูนย์ตลอดเลยปะ
error 0ตลอดเลยครับ
โอเคงั้น0 องศาครับ
0 องศา อุ้ย
ตัวเย็นนะเราอ่ะอุ้ย
ใช่เลย
อุ้ย มันยืนเป็นเพื่อนเลยนะเนี่ย
นี่
นั่นดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ่ายรูปให้หน่อยพี่เจ้าถ่ายรูปโอ้
เฮ้ยมันจะจับคอปางแล้วโอ้เกือบโดนบีบคอ
โห
อุ้ย
ดุร้าย
อุ้
เออ
ตาย
สุด
ย
เลย
ๆ
Can you hear me
เฮ้ย
เฮ้ย
มันร้องลาลา
เฮ้ยมันพูด
เฮ้ยเด็กมาร้องเพลงอ่ะ
ลาลา ลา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 
มันร้องเพลงมันหลั่นล้าจะลองไปดูตรงต้นไม้ใหญ่ไหมอะว่ามีของต้องสาบไหมพี่แจง เฮ้ยผีอยู่หลังบ้าน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมามันมา
เฮ้ยเขาจะมาเขาจะมาเขามาหลังเขามาหลัง
อุ้ยไอ้ขึ้นสัญญาณอยู่ขึ้นสัญญาณอยู่กำลังรีอยู่ครับ
ทันเนาะ
โอ้ย
แสดงว่ามีสัญญาณถือไว้เลยพี่
มันแดงมันแดงไฟแดง
โอ้โหโอ้โหแดงแป๊ดแดงแป๊ด
โม
ขอจับคอหน่อยขอบีบคอหน่อย ไม่
อืม
ห้ามบีบคอเรา
โอ้ยอย่
โอ้ยเฮ้ย
อุ้ย
า
เฮ้ย
พระแม่ดำพอดีเลยตรงนั้นอ่ะตัวแรกดำ
วางแล้ววางแล้วอีกตัวหนึ่งวางแล้ว
โอ้โหเกือบตายอ่ะ
โอเคเก็บ ระวังแทนเก็บระวังแทน
ดีนะสิงปืนไว
ฉันคิดว่านะผีที่เราเจออยู่ตอนนี้คือผีเด็กทุกคน
อืม
ด้วยขนาดตัวแล้วก็ความขาวซีดของมันแล้วบวกกับเสียงเพลงเอ้ยมันไปยืนอยู่ตรงระฆังอีกแล้วอะจากที่ฉันได้คุยกับเจ้าอาวาสมาแล้วเขาบอกว่าวิธีการกำจัดมันเนี่ยเราจะต้องใช้ปืนเลเซอร์ของเรานะคะยิงไปที่ตัวของผี
อืม
อืม
และจากนั้นเราจะทำการวาง tiger eye เนี่ยเป็นกับดักเหยื่อล่อให้มันเดินมาเหยียบพอมันเหยียบมันจะปวดแสบปวดร้อนมากๆหรือไม่ก็โยนใส่มันไปเลยอีกอย่างหนึ่งเราจะใช้ความร้อนจาก stick เนี่ยจี้มันจี้เข้าไปที่แก้มของมันทั้งสองข้างแล้วก็ที่หัวไหล่หัวเข่าแล้วก็หัว ตะตุ่มของมัน
โอเค
ทั้งตัวทั้งตัว
จี้ทั้งตัว
เอาหนังสือไปให้มันเขียนด้วย
บวกกับ เราจะต้องใช้หนังสือของหนังสือสวดนะครับผมสวดศพวิญญาณ เมื่อกี้มันเดินมันเดินมันเดินมันจะเดินไปที่จุดเกิด ว้าย
เฮ้ยแดงแดงมันมามันมายิงยิงพี่ เอ
โอเคต่อไปอะไรฮะ
อ
ทุกคนครับอุณหภูมิติดลบนะอุณหภูมิเป็น negative ครับผม
อ่า
อืมโอเคครับ
ไอ้ปางมั่ว
งั้นไม่ใช่ zero นะฮะ
เอามัน error ศูนย์น่ะ
ไม่มีใครเอาหนังสือมาปะ
เนี่ย
ว้าย
ปาเลยไหม
อุ้ยข้างหลังข้างหลัง
ปาแล้วปาแล้วปาแล้ว
โอเค
ต่อไปเดี๋ยวจะใช้ชุบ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 
ขาดอะไรอีก อะไรนะพี่
ทูบจี้ ธูปเฮ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
เราใช้ธูปจี่มันจอ
ชุบจี้มัน
เอาเลยเจ๊แป้ง
นี่เนี่ย
มันยังไม่เดินมาพี่แป้ง
จีเลยเจ๊
เอาจุดไปแล้ว
เหลือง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  มาดิมาผีจี้มจี้ม
นี่นะ
จริงๆอ้าย
เอ
อุ้ย
อ
เรียบร้อยเรียบร้อย
แล้ว
สุดท้าย
สวดใช่ไหม
ตาย
สวด
บทสวดมนต์
พี่ข้างหลังพระแม่มารีละดำแล้วนะ
อุ้ย
เอาชิ
ไม่เป็นไรข้างหน้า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 
ขยับมาขยับมา อย่า
ไม่เป็นไร
เออ
ขยับเข้าไปใกล้เธอ
ฉันวางแล้วฉันวางแล้ว
ขยับ
You who haunt this place and the name of the Lord I command you to go back where you came from. May your soul return to the earth. May your body return to the dust. May your soul return to the earth. ลงไปสู่ดินแดนอันไกลโพ้น May your body return to the dust. So be the will of the Lord.
ยังไม่ตาย
So be the will of the Lord เฮ้ย
มันยัง งักหัวอยู่ อุ้ยแตก
เฮ้ย
ตายเหรอ
แตกแตก
ไม่นี่
ตายเลยเหรอ
ยังไม่ตาย
แต่ยังไม่ตาย
มันฟู่เฉย
ยังไม่ตาย
อุ้ยเสียงมันยังอยู่เลยอะ
นะ
Can you hear me เอ้ยมาแล้ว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 
โอ้
ปา ปา ปา
ปาเลยปาเลย
เอาปาเอามามา
มาแล้ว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 พร้อมปลาพร้อมปลา
โอ้โหโอ้โห
มา
ปาเลย
ยืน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 ใช้ใช้ใช้โอ้โหมันสไลด์สไลด์ evolution
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ระเบิด
สุดยอดสุด
โอ้โห
โอ้
ยอด
กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วนะคะผีมันกลัวน้ำมนต์
โห
มันขาดพิธีหนึ่งไง
อ้อ
เออใช่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำตามพิธีเสร็จเรียบร้อยอะแต่ว่ามันยังมีหนึ่งอันที่ยังไม่ได้ก็คือเราอาจจะต้องใช้น้ำมนต์ในการลบล้างเพราะน้ำมนต์น่ะมันช่วยล้างสิ่งชั่วร้ายอยู่แล้ว
ใช
อืม่
เก็บของ
หลวง
ไปไปไป
ทุกอย่างให้เรียบร้อยคร
พ่อ
ตรงนี้หมดยังอ่ะมีอะไร
ับ
สุดยอด
สติ๊ก
พอเราปราบผีเสร็จแล้วนี่คือชีวิตสดใสขึ้นเยอะเลยอะ
สติ๊กฟรีไม่ต้อง
เราเดินได้แบบว่าไม่ต้องเกรงกลัวสิ่งใด ๆ แล้วอะ
โล่งมาก
ใช่เราไม่ต้องเอาพระแม่กลับก็ได้
โอ้โฮแต่โหดมากเลยนะแบบเนี้ย อย่างโหดอะ ไปทุกคนกลับบ้าน วู้ฮู้
เย
วู้ฮู้
้
ไปเลย
เย้
เออ เหนื่อยเหลือเกิน
เออเหนื่อยเพลียไปดูกัน
มาสักที
ไปดูกันจ้า
โอ้โอ้มัน Surface Drawing อ่ะ
สรุปเป็นชายจริง ๆด้วย เป็นชาย
โห
เป็นชายอะไรมันเป็นผู้หญิงนะเมื่อกี้
เออนั่นล่ะ
หมายถึงเด็กน้อย
หมายแปลว่าเด็กพี่เด็ก มันเป็นเด็ก
อ๋อใช่ใช่
นี่บอกแล้วมันเป็น negative
อุ๊ยแต่มันเป็น Surface Drawing โอเคค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนคงชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราทั้ง 4 คนด้วยนะคะ แล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้า ครั้งนี้ไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับโอ้โห
เหลือใหม่ๆอีกเพียบเลยนะ
ไปกิน
ต้องดู ต้องดู